เอาหลังปากท่อนี่ก็ตีครับผมเนี่ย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 อยู่บ่ดิ้นอยู่นะครับ อืมอืม แล้วหลังนี้เอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นครับผม มีดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยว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 โอ้หลังนี่พี่น้องครับผม เบิ้ง โกงเลย ครับก็สวัสดียามแลงครับผมสุภูสุคนหาปักเบ็ดคือเก่าครับมื้อนี้มาคล้อง ที่ผมมาใส่มือวานนี่เนาะครับเนาะน้ำมันขึ้นนะครับปลากินดีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ผมมีเหยื่อปลาเค็งนะครับได้เหยื่อเขียดนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้กลับบ้านไปก็ไปเลาะซ่องเขียดอีกนะครับผม ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้มาบ่หลายนะครับผมพอได้ใส่ เอ้า มาลองเบิ่งมื้อนี้เหยื่อเขียดที่หมานบ่นะครับผมนี่ผมเขียดอีโม่นะครับผม อีโม่ เป็นยังไงมื้อนี้ที่หมานบ่นะครับ นี่ครับผม ของนี่มันหกนะครับเนี่ย ผมมีคนมาใส่โซนทั้งนี้ครับ ก็เลยว่าที่ร้องต่างใส่เบิ้งนะครับเนาะ ข้างล่างมีที่เหอะใหม่ครับผม ลองปักเบิ้ง เกลือหน่อยนึงนะครับประทาน้ำขึ้น คุ้มค่าทาง ปลาบ่ครับเนี่ย นะบัดทามีปลาคอใหญ่อยู่นี่ครับผม หลังนึงครับ เขียดอีโม่บ่ค่อยดิ้นนะครับผม เสียงดิ้นครับผมเดี๋ยวผมย่างกลับไปเบิ่งก่อนครับ เป็นยังไง เออบ่ติดครับผม อ๋อดิ้นอยู่หลังนี่ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้วตัวแรกนะครับผม ข้อน้อย อืมอืม กำลังใส่ไป ข้ามไปประมาณสองหลังครับผมกินแล้วครับ อ่ะนี่ครับผม ตัวแรกแห้งมันนะครับ นี่ รุ่นตากแดด <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับผม เอาหลังปากท่อนี่ก็ตีครับผมเนี่ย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 อยู่ปะ ดิ้นอยู่นะครับกำลังใส่หาหกหลังครับผม เดี๋ยวนะ เรียบร้อย นี่ นี่กำลังหาวครับรุ่นนี้ สองตัว หลังนึงครับผม น้ำลดนะครับเมื่อนี้ลดลงไปประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หอยเพิ่นมาสิบเบ็ดเนี่ย เสียงสวบอีกแล้วครับผม กำลังใส่วังหนึ่งนี่ จังได โอ้ ช่อนฟอกอีกแล้วครับผม นี่ รุ่นนี้ อืมอืมอืมมา อืม นะครับผม ตัวที่สามนะครับ ใส่ตากแดด นะครับ กินไว้อยู่ครับผมนี่ อ่ะครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเบ็ดก็มีประมาณสามสิบหลังนี่แหละกับเหยื่อเขียดมื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็ที่เลาะเบิ้งเบ็ดนะครับผมย่างกลับไปเถียงห่างนะครับ เหยื่อเขียดมื้อนี้ ลุ้นกันบ่ค่อยหล่อนเนาะครับผมบ่คือเหยื่อปลาเข็ง เหยื่อปลาเข็งนี่หล่อนเพราะว่าปลากดน้อยมันหลายนะครับ นี่ก็บ่หล่อนนะครับผม เหยื่ออยู่ครับ หลังนี้ถือแล้วนะครับเสียง ดิ้นจอมๆปลาข้อน้อย เดี๋ยว ใช่ละ อืม เอา เอาโบยู อือเป็ดโกงนะครับผมเอาแล้วหลังนี่ นั่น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  โอ้โห สูงแห้งนะครับผม โอ้ยดุก ไอ้ดุกไงครับผม โอ้โหโอ้โห เอาละรอบแรงพี่น้องครับผมปลาดุกตรงไงครับ อ้วนตับนะครับปลาดุกอ่ะ โอ้ยพูดอะ เบิ่ง เบิ่งความอ้วนนี่สมบูรณ์ครับผมปลาสันนุ่นๆนี่ครับ ปลาดุกก็กินคือกันครับผมเหยื่อเขียด สี่ตัวแล้วครับผม ยังไม่ทันได้คำ หลังปากทอนี่ไม้บ่ ถือเออมันไล่กินปลาน้อยอยู่นี่ครับผม นั่นเหยื่อหล่อนกินเหยื่อไปแล้วครับผม โอ้โหหลังนี่เบิ้ง ปาดอยู่ให้บ่พี่น้องครับผม เบิ้งคันเบ็ด โกงเลยครับผม นี่แหละข้อเสียของการใส่มองงกครับผม มีอย่างวะ หลุดไปแล้วนะครับผม โอ้โหเบ็ดโกงขนาดนี้ ตัวใหญ่เติบครับ หล่อนครับหลังนี้ หลังแรกเสียงดิ้นครับผมนี่ผมใส่หลังแรกนะครับมองนี่ นี่น้ำกระจายอยู่ นาน มาแล้วจอดปกนะครับผม ตัวบุญใหญ่ครับ นี่ละ ใส่ปนนะครับ เอาละ อย่างน้อยก็มีปลาติดคลองแล้วครับไม่นี่ แต่ว่าที่มันมีตัวใหญ่นะครับเนาะ ใส่ กำลัง ห่าวครับผมรุ่นนี้ ในของในของนี่ตัวหนึ่งนะครับนี่สอง ในนี่อีกสาม ลูกใหญ่ตัวหนึ่ง คอใส่เดียวกันเบิดครับผม เนี่ย อุ๊บ ใส่เด็กแว่น แต่ว่าปลาดุกนี่ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ นี่ ตัวเดียวนี่ก็ลาบอิ่มแล้วครับเนี่ย เอา ห้าตัว เดี๋ยวรอรุ่นรอบหัวค่ำนะครับผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแย่ไปเบิดแล้วบ่ค่อยหล่อนนะครับแย่เขียด พักจากข้าวนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งเบ็ดกันช่วงหัวค่ำนะครับเนาะ ตอนนี้ ต้องก่อไฟนะครับผมยุงนี่หลายคักนะครับเนี่ย เพราะปานเพิงครับยุง ครับผมตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ้งเบ็ดกันรอบแรกนะครับเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้บทันหยังหลังนี้เอาแล้ว นั่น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  ชอนปอกมาอีกแล้ว อืมอืม อืม นี่ครับผม มาแล้วมาแล้วเขียดยังใส่ได้อีกนะครับเนี่ยเขียดยังโดดอยู่ ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ครับบ่ได้ยินเสียงนะครับผม นี่หลังนี่ก็อยู่ใกล้ๆเถียงห่าง แต้มแรกครับผม เขียดใส่ต่อได้ครับผม หลังนี่ หลังนี่ร่อนครับผม หลังนึงอยู่นี่ครับ หลังนี่บ่กินครับผม เหยื่ออยู่ ฝนลิ้นอีกแล้วครับผม หวังว่าจะไม่ได้ตากฝนนะครับมื้อนี้ เมื่อวานนี่ตกแห้งครับ หลังนี่เป็นยังไง หลังนี้ก็บ่กินนะครับผมโอ้มื้อนี้ ปลาบ่อยากเขียดนะครับปากท่อพุ่น โกงคักเลยพี่น้องครับผม อยู่บ่ อืม โอ้บ่อยู่ครับผม ปลาบ่กินเขียด <laughs> นี่เขียดก็ดิ้นดีอยู่ครับผม แต่ว่าบ่กินครับ หลังนั่น ถึกเด้ โอ้ปลาข้อน้อยครับผมถึกแล้วนะครับ นี่ ใส่น้อยๆ เอาละตัวที่สอง นี่ครับผมรุ่นปนนะครับ <laughs> เอา สะสมไปเรื่อยๆ กำลังได้สองตัวครับผม หลังนี่ บ่กินครับผม หลังนี่ก็บ่เอาครับผม เขียดคืออยู่ทานั่น อืมปลาบ่เห็น หลังนี้เบ็ดหาย โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นครับผม มีดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยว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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไปยังล่ะ อืมอืม โอ้ไงไงไง หาเคลียร์ครับผม นี่ นะครับ ผมขึ้นมาเชียร์เนี่ย ครับผม ดีที่มันบหลุดเนาะครับเนาะของนี่มันหกครับผมเคลียร์ใหม่มันไหลนะครับทั้งราง ถางออกก็บ่เบิด อ้าวมันมันนะครับผมตัวที่สาม หลังต่อไปครับผม ขางต้นไม้นี่เป็นยังไง เกียร์หล่อน หลังนี่ก็บ่เอาครับผม เขียดยังอยู่คือเก่า หลังนั้นเอาแล้วครับผม ตาแดงๆปรากฏนะครับ นี่ เขียดมันก็กินนะครับผม <coughs> ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ กดตัวแรกของมือนี่ครับผมเนี่ย เหยื่อเขียดนะครับ ถ้าเหยื่อปลาเค็งนี่มันกินดีกว่านี้ครับ อ่ะ ตัวที่ สี่นะครับผม รอบนี้ หลังนี้มีเหยื่ออยู่ครับผม บอกิน ข้างหน้านี่ก็บ่เอาครับผม เขียดบ่ค่อยหล่อนครับผมเขียดอีโมใหญ่ ยังอยู่คือเก่าครับผม โอ้ยรุ่นปลาคอใหญ่มื่นเศร้านะครับผม เอาเอาเอาถึงแล้วหลังนี้เอาเอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว นี่ช้อนปอก ครับผม อืมนี่ ใส่งามอยู่ครับตัวนี้นี่ครับผม อืมอืม เขามุมปากนี่บ่ค่อยหลุดนะครับผม ตัวที่เท่าใดห้านะครับ นี่น่าจะหลังสุดท้ายครับผม เจ็ดอีโมอยู่คือเก่า ดินวะเปลี่ยนอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวเลาะกลับไปเบิ้งครับผม คืนนี้สงสัยสิได้ยามรอบเดียวครับ ปลาบ่ค่อยกิน พ่อปลาบืนนี้แล้วครับผมเนี่ย กระโดดมาได้ใส่ ข้อน้อย เนาะ ตัวใหญ่คือบ่โดด นี่ครับ ปลาจากไหนานะครับสิโดดลงคลองนี่ หลังนี่ถือครับผมแต่ว่าโมเมนปลาครับ เออเป็น ไอ้นี่มันลักกินเขียด <laughs> ติดเบ็ดตีนี่ ขาบเขียดครับผม ไปไปปล่อย ขาบเขียดข้างยางข้างยางเลยบ่ยอมปล่อยครับผม เออ โอ้ดื้อแท้ว่ะ ติดเบ็ดเด เบ็ดกับโบติดนะครับผม ปล่อยแล้วไปไปไป ได้มาอีกสี่ห้าตัวนะครับ กับปลาบึน ตัวน้อยตัวหนึ่ง ในนี่ ในนี่ห้าตัวนะครับ คอ กัดกระสอบ นี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ หนึ่ง สองนะครับ อ่าเป็นเจ็ด อันนี้ตัวที่แปด เก้า สิบอ่ะนับเบิดนะครับผม กดตัวหนึ่ง สิบเอ็ด อ่ะ พอได้อยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ครับผมก็ได้ ได้หลายตัวเติบนะครับผมปลาคอแปดตัวนะครับปลาดุกตัวหนึ่งปลากดตัวหนึ่ง นะครับผมนี่ได้ปลาคอใหญ่กับปลาดุกใหญ่นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่พอได้กินแล้วครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับเหยื่อเขียดมื้อนี้ครับ เบ็ดก็สามสิบกว่าหลังนะครับปักมื้อนี้รุ่นตอนเช้านะครับผมว่าที่ถืออีกบ่นะครับเนาะผมก็เปลี่ยนเหยื่อไว้เบิดแล้วล่ะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆก็คิดว่าที่เข้าบ้านแล้วครับผม เข้าบ้านแต่เว้นเนี่ยจังน้อยอ่ะพอกันตอนเช้าครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม รุ่นเบ็ดกันรอบเช้านะครับเนาะจอดรถปุ๊บ หลังแรกนะครับผมเนี่ยหลังแรกเลยนะครับ เห็นดึงอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นว่าไม่รู้ว่าปลายังนะครับผม ดึงบ่แห้งปานใด ปรากฏ นะ กดอีหลี นี่ อ่ะตัวแรกแห้งมันครับผม ปรากฏนี่ก็แซ่บครับผม ไปเฮ็ดกับเขา หลังนี้ลอนครับผม อ่ะเดี๋ยวจังกลับขึ้นมาเก็บนะครับผม รอเบิ่งก่อน หลังนี้ก็ลอน โอ้โหกินแต่เหยื่อครับปากท่อนี่เป็นยังไง โอ้ห้อยลากอยู่โบติดครับผม โอ้หลังนี้ติดอีกแล้วครับผมนี่ คอครับเห็นค้างขาวๆอยู่นี่ คอน้อยคอน้อยตายแล้วนะครับ คอน้อยครับผม ตายแล้วครับตัวนี้ หลังนี้ก็ หลอน หลังนี้เป็นได โอ้หลังนี้กระทึกนะครับผม คอน้อย เอ้าตายเบิด คือจังบกของอย่าง นี่ครับตายแล้วครับรุ่นเดียวกัน รุ่น แล่ตากแดดนะครับเอาไว้ทอดกินกับตำบักหุ่งนะครับผม หลังต่อไป หลังนี้ก็สูง เอาหลังนี้กระทึกนะครับเนี่ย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 ปลาข้อน้อยครับ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ ปลาคอตัวที่สาม ใส่ คนใส่ดุมันก็บ่ค่อยกินครับตัวใหญ่ส่วนมากก็ที่เหลือตัวนี้น้อยตัวใหญ่มันระแวงครับผม เช้านี้อากาศทรงหนาวๆนะครับผม เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วโอ้ยถึงอีกแล้วพี่น้องครับผม เอ้าปลาคอคือจังตายเบิด ตายอีกแล้วครับ นี่บ่ได้ปลาเปลี่ยนเลย ตัวที่ ห้านะครับ น่าจะติดโดนครับผม เมื่อคืนบ่ได้ยามรอบ สามทุ่มนะครับยามรอบเดียว เอา หลังนี้หล่อนนะครับ โอ้หลังนี้ ดึงอยู่แต่ว่าบ่ติดครับผม หลุดไปแล้ว หลังนี้ก็ เหยื่อหล่อนบ่กินครับผม หึ โอ้โหหลังนี้พี่น้องครับผม เบิ่ง โกงเลย บ่มีอย่างดิ้น โอ้โบยูครับผมโอ้หลังนั้นก็โกงครับผม เฮ้ย สงดินดินนะครับหลังนี้ แม่นวะ อ๋อปูกิน โอ้ ปูกินเลยตะก้างครับผม โอ้โหเสียดายนะตัวใหญ่เติบนะเนี่ย โอ้แสดงว่าปลากิน ปลาติดโดน ครับผม แต่ตะกั้ง <laughs> เบิง อีปูลายครับผมเดี๋ยวนี้ อ่ะเหลืออีกสองหลังครับผม หลังนี้หล่อน ข้างหน้าคุณหลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายนี่ก็ ดีครับผมหล่อน โบถือครับ เช้านี่ถือ ปลาอยู่ซีโตหาโตกับปลากดนะครับผมบ่ได้ปลาเป็นครับตายเบิดครับตื่นเช้ามา อาจจะติดโดนนะครับผมรอบดึกผมบ่ได้ยามนะครับยามรอบเดียวรอบ หัวค่ำนะครับนะ เอากู้เบ็ดนะครับผมเก็บเบ็ดแล้วก็ไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะครับ นี่ครับผม ผลงานทั้งเบิด นะครับผลงานแย่เขียดเนาะครับเนาะมื้อนี้นี่ครับผม ตัวใหญ่นี่สองตัวนะครับปลาดุกกับปลาคอ คู่กันนอกนั้นก็มีแต่ไส้นี่ครับรุ่น ปนนะครับผม แล่ตากแดดนะครับผมรุ่นนี้นี่นี่ตัวตายนี่ก็จะแล่ไว้ตากแดดครับ เอ้า รับคลิปนี้กับมันเท่านี้ครับผมพอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมสำหรับเหยื่อเขียดมื้อนี้นะครับก็ได้ปลาคอมาหลายตัวนะครับผมเหยื่อเขียดนี่ส่วนมากก็จะเป็นปลาคอเนาะครับเนาะกินนะครับปลากดนี่บ่หลายนะครับปลากดนี่จะมักไปทางเหยื่อปลาเข็งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้เพียงเท่านี้ครับไว้หาไม้เด็ดๆเดี๋ยวไปใส่เบิ้งไหมครับผม ต้องหาเหยื่อก่อนครับผมตอนนี้เหยื่อก็เบิดแล้วนะครับผม อ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ นี่ก็สิแล่ตากแดดครับผมตัวน้อยๆนี่